นางสาวแพทองธารชินวัตรประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยและหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยกล่าวผ่านรายการ Woody Exclusive ว่าอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลรู้สึกว่ามันนานละที่มันเป็นอยู่แบบนี้ประเทศมันต้องไปต่อตอนนี้มันถอยหลังอย่างเดียวคนลำบากจริงๆแล้วเขาก็อยากได้การเปลี่ยนแปลงจริงๆมันถึงเวลาแล้วที่มันต้องเปลี่ยนหลังจากคุณพ่อออกไปประเทศหรือเศรษฐกิจทุกอย่างก็ยังไม่เคยดีเท่าวันนั้นสิ่งที่พ่อพูดเสมอคืออยากจะฟื้นฟูเศรษฐกิจก่อนเพราะปากท้องคนไทยตอนนี้ลำบากมากเป็นเรื่องที่พ่อกังวลมากถามว่าเมื่อไหร่พ่อจะกลับมานางสาวแพทองธารตอบว่าเมื่อถึงเวลาทุกคนจะรู้ค่ะส่วนจะรู้จากตัวเองหรือพ่อเอาไว้ว่ากันอีกทีเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์แต่ก็รอคอยวันนั้นรอคอยเชื่อว่าทุกคนในครอบครัวรอคอยสิ่งที่พูดกันไม่ได้พูดถึงรูปแบบของการกลับมามากมายจะพูดกันในเรื่องแบบว่ากลับมาแล้วอยากทำอะไรบอกคุณพ่อว่ากลับมาแล้วจะให้อยู่บ้านเลี้ยงหลานไม่ต้องทำงานเยอะแล้วนางสาวแพทองธารกล่าวถึงตำแหน่งในพรรคเพื่อไทยว่าเป็นประธานคณะทำงานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมส่วนในอนาคตมีโอกาสจะรับตำแหน่งอื่นอีกหรือไม่เช่นนายกรัฐมนตรีต้องแล้วแต่คนในพรรคจะเมตตาเราว่าแค่ไหนและประชาชนคิดอย่างไรมากกว่าวันนี้ยังไม่อยากเป็นนายกแต่ก็รู้สึกว่าต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตามถ้าเวลามันถึงมันใช่ไม่รู้ความคิดจะเปลี่ยนไปอย่างไรแต่ณวันนี้ที่พูดอยู่ยังไม่ได้อยากเป็นนายกอยากจะเก่งกว่านี้ก่อนอยากจะมีประสบการณ์มากกว่านี้สักหน่อยถามว่าการเมืองมันค่อนข้างดุเดือดไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามก็จะมีการขุดคุ้ยสืบค้นในโซเชียลมันออกมาหมดพร้อมแล้วใช่หรือไม่ที่จะยืนอยู่กลางแจ้งนางสาวแพทองธารตอบว่าชินวัตรถูกขุดคุ้ยมาตลอดเลยยังไม่มีวันไหนยังไม่ถูกขุดคุ้ยเลยมันเป็นมานานแล้วปรับตัวตรงนั้นมานานแล้วเรารู้อยู่แล้วว่ามันยังไม่มีอะไรที่เขายังไม่ขุดคุ้ยส่วนบทบาทในพรรคเพื่อไทยถึงมันจะเป็นบทบาทใหม่แต่ว่าทุกบทบาทที่ได้รับก็มีความตั้งใจมากๆไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรก็อยากจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศเราดีขึ้นไม่ว่าวันจะรู้แบบไหนอนาคตจะเอาโอกาสอะไรมาให้เราเราคงต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดแน่นอนถามอีกว่าเมื่อลงสนามการเมืองกลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่เป็นสิ่งที่หลายคนเริ่มตั้งคำถามนางสาวแพทองธารตอบว่าเอาจริงๆนะเคยคิดไหมหรอคิดแต่ไม่ได้คิดไปในแง่นั้นคือแค่รู้สึกว่ามันต้องดีขึ้นการเมืองเศรษฐกิจความคิดของประเทศมันต้องดีขึ้นมันต้องก้าวไปข้างหน้าได้แล้วเราจะไม่หยุดอยู่ที่เดิมความยุติธรรมต้องชัดเจนขึ้นทุกอย่างมันต้องเคลียร์ขึ้น